สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เช้านี้มื้อนี้ก็บรรยากาศเย็นครับบ้านเฮา คือยังสิเป็นเดือน 11 12 นี่ก็บ่ปาน หนาว อากาศหนาว ฝนตกทางตะวันออก หรือว่าทางนครพนม ทางสกลนคร นครพนมประมาณนั้นพู้นล่ะครับ กาฬสินธุ์สายนี้ล่ะครับ อากาศบ้านเฮาลมหนาวเย็นตอนเช้า หรือว่าหนาวตั้งแต่ช่วง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มมาหาตอนเช้ายังอากาศยังเย็นอยู่ครับ รอบตะเว็นกำลังสิขึ้น กำลังสิโผล่ครับ บ้านเฮารู้สึกว่าหนาวครับมื้อนี้ หลายหม่องหลายบ่อนก็สิหนาวคือกันติเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ผู้ทำการทำงานก็ตื่นไปเนาะ ผู้สิไปหน้ามาหลัง ตอนเช้าๆนี่ครับ บ่ว่าสิอยู่ต่างจังหวัด อยู่ในกรุงเทพฯกรุงไทย หลายหม่องหลายบ่อนก็สิฟ้าวลุกฟ้าวตื่น ช่วงนี้สิแข่งขันกันก็สิบ่คืองวดก่อนแล้วครับ คือหว่าง 3-4 เดือนก่อน ยากนำโรคโควิด พี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็ต้องลำบาก ไปไสก็ระมัดระวังครับ วัยรุ่นถ่ายทอดถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งตอนเช้าๆครับ บรรยากาศเย็นๆ เสียงนก เสียงนก เสียงไก่ฮ้อง จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กครับ บ่ว่าสิไก่ บ่ว่าสิเป็นนกเป็นคนครับ ตื่นเช้ามาก็เตรียมทำมาหาอยู่หากิน เพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อครอบครัว เพื่ออนาคต วัยรุ่นก็เลยว่า บ้า บรรยากาศเย็นๆ เสียงนกเสียงหนูอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา ถ่ายทอดถ่ายทำให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ผู้อยู่กรุงเทพฯกรุงไทย หรือว่าผู้อยู่ต่างประเทศครับ ต่างจังหวัด เพื่อไปทำมาหาอยู่หากิน เพื่อลูกเพื่อเต้า เพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อพ่อเพื่อแม่ ภายภาคหน้า เก็บอดออมครับพี่น้อง เพื่อสิได้ให้พ่อให้แม่ ให้ลูกให้เต้าเฮา ให้ลูกให้เมียเฮาได้อยู่ได้กิน ไปไสมาไสก็ลำบากค่าครองชีพก็ หูแบบแพงครับ เงินก็เริ่มหายากแล้วว่าส่วนตัวเนาะ เดือนหนึ่งบางคนก็ทำงานได้10 กว่ามื้อ นอกนั้นก็เป็นหยุดหรือว่าชดเชยก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ผู้ว่าท่านได้ทำงานทำการนี่จักสิอยู่จั่งใดเนาะผู้ถูกพักงานถูก บริษัทโรงงานหลายๆอย่างที่ปิดก็โอ้ลำบากพี่น้อง เอาในเช้านี้มื้อนี้ก็ ไปรุ่นพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ บรรยากาศเย็นๆก่อนที่ตะเว็นสิขึ้นครับ
สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับ ที่สูบน้ำใส่ถัง กำลังสิไล่ฝุ่นออกจากกัน ท่อนี่ก่อนพอเทียมมันมีดินมีหยังเพราะว่ามันสิ ปิดหัวฉีด ก็เลยไล่น้ำออกจากน้อยกัน
น้ำร้อนบ่
บางคนก็สิว่าเอาพยรุ่นคือใส่อัน ท่าน้ำทางนี้ว่าซั่นเอาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวพยรุ่นใส่น้ำทุกคน คือใส่น้ำทางนี้วัยรุ่นเดี๋ยววัยรุ่นสิพาเบิ่งเด้อเพราะว่ามันเป็นถังเขาบอกว่าเป็นถังของนอกเนาะ บางคนก็ว่าทางนี้มันเป็นน้ำมันออกทางนั้นเป็นน้ำโอ้ทางนี้น้ำ ปล่อยน้ำจริงทางนั้นเป็นปล่อยน้ำออกเพราะฉะนั้นมันบ่แม่นครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ไอ้ที่เด็ดอยู่กัน
เอาพี่พาน้องเบิ่ง
เพราะว่ามันเป็น
จ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งวัยรุ่นเอาน้ำขึ้นถังจ้า
อันนี้เห็นเป็นน้ำออกครับนี่เป็นโอ้เป็นน้ำเขาโอ้ยปากนี่ก็ได้เป็นน้ำเขาทางนี้แล้วทางนี้จะเป็นน้ำออกครับ นี่ น้ำออกของรุ่นที่ต่อลงมานี่ต่อออกมาครับนี่ ต่อจากนี่ลงมานี่เขาในห้องน้ำนี่ครับ นี่เขาในห้องน้ำ แล้วก็ทางนี้เห็นเป็น นี่ครับ บนปล่อยน้ำทิมครับนี่ ที่เขาสิล้างถังล้างหยังออกเพราะว่า เพิ่นว่าเป็นถังของนอกครับนี่ถังนี่ เพราะว่าเป็นถังของนอก แล้วมันนอกข้างในก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นรุ่น ทางร้านเขาขายเพิ่นวางซั่นแล้วครับ แท่งเซ็นเตอร์สาขาร้อยเอ็ดนี่แหละครับเพิ่น FC อีสานบ้านน้อยเพิ่นว่านี่ล่ะพ่อรุ่นว่าซั่นผมแต่งเรียบร้อยไปแล้วว่าซั่นเอาถังนี้เลยว่าซั่นพิเศษสุดว่าซั่น เพิ่นแต่งให้พร้อมที่อันนั่น ที่บ่อนเน็ตน้ำเขาอะอย่างเลาะมาเบิ่งทางนี้มัน นี่นะครับ นี่ทางนี้พ่อคันมันเต็ม น้ำก็จะอยู่ประมาณ น้ำเด้อ น้ำมันก็สิขึ้นอยู่ระยะนี้แหละครับนี่ มันจะเป็นท่อ PVC แบบนี้แหละครับปึ๊บแล้วก็สิโค้งเป็นตรงงอๆแล้วก็สิโค้งลงไปทางนั้นแหละครับนี่โค้งลง มันก็สิธรรมดาเขาก็สิติดอิหยังเขาเอิ้น ติดอันลูกลอยเพิ่นก็เอาลูกลอยให้พร้อมละแต่ว่าวัยรุ่นบ่ได้ติดอัน ไอ้แนวสูบน้ำหยังน้อเขาเอิ้น ปั๊มอัตโนมัติครับ วัยรุ่นเลยว่าเอาสิก็ได้ดอกซั่นดอก แบบง่ายๆโลด เฮ็ดแก้สถานการณ์ไปก่อนเอาจังซี่ก็ดีแล้ว ถือว่าก็พอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ครับน้ำ เพราะว่าส่วนมากก็สิเอาเขาต้องห้องนี้ห้องนั้นบ่เข้าครับเพราะ ว่าทางคุณมีโอ่งอยู่ โอ่งต่อน้ำเรียบร้อยเรียบ แฟนคลับว่าโอ้ยพญรุ่นเจ้าคือเอาน้ำใส่ทางนี้มันบ่ได้ดันหรอกครับเพราะว่ามันขึ้นโค้งทางเทิง ไม่ตู้แห้งไม่แนวกินง่ายก็
นึ่งปลาไหมไปรุ่น
โอ้หนึ่งปลา
ปลาดุก
ปลาดุกไง
แม่
โอ้ที่ไปสามมื้อนั้น โอ้พอดีเลยพี่น้องเอ้ยมากินหนึ่งปลาดุกนี้น้ำมีตู้เด้อน้ำพญรุ่นครับ
ท่านได้ไปเอาผักอยู่ไปเอาผักพาพี่ป้าน้องไปเบิ่งสวนผักกัน
เจ้ ไปเบิ่งสวนผักมันมีตัว ฟืนก็กองอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าท่านได้เก็บเมียนมาทัดที่อยู่
นี่
อันนี้สิเฮ็ดคอกไก่
ไม่เห็น
เอาไม้ไปเฮ็ดคอกไก่
นี่ตัวเอาเลื่อยมือปาดไว้ค่ะไปรุ่น
ไป แม่น้องไผไป เอาบักเขียน้ำแม่นุ่งบ้านน้องสลาล่ะครับเพิ่นว่า มาขูดเอานี่เด้อแม่น้องไผว่าซั่นสิได้อันไถว่าซั่นเพิ่นปลูกไว้กันหน้า ต้นหอมกำลังขึ้น หดน้ำหดทา ตะไคร้มีตู้นี่โบ้ยปลูกที่ซ้ำดำหน้าเอาโลดพี่น้องเอ้ย
กินบ่หมดดอก
แม่ย่นเอาให้มื้อนั้นพอย่นเอาให้
กินบ่หมดดอก
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกะ แก่อยู่
โอ้สิสูสีกับคนปลูกเลยติ <laughs>
นี่ล่ะพี่น้องต้นบักฮุ่ง
ต้นบุกฮุง ต้นยุ่งต้นตะไคร้กำลังงาม มีตู้ใส่ปุ๋ยพร้อมเด้กำลังงาม
ต้นบักฮุ่งอันแขกดำบ่บุ
พี่น้อง ผักบุ้ง โอ้ยแขกดำแขกขาวก็เอาโลดว่าต้นเป็นหน่วยให้ว่าเจ้าเยอะจะเป็นบุกฮุงสายมีตู้
สิได้กินบ่ บ่ อันบักฮุ่งสาย
แขกดำแขกขาวแขกเลี้ยงก็บ่เป็นหยังว่าถ้าคอยเป็นหน่วยว่าจะเป็นบุกฮุงสาย
โอ้ไปยังรุ่นอันเปิดต้นบักเขียก่อยให้พี่น้องเบิ่งแน่นหลายเด้พุ่นต้นใหญ่ๆ
ใช่ล่ะ อันนี้ก็เป็นหน่วยตัวนี้นี่ดิ
เนี่ยต้นใหญ่ๆ
เป็นหน่วยตัวคนนี้
บักเขียกันฮอดหาต้นนี่กินบ่หมดพี่น้อง
โอ้มัน
เป็นหน่วยดีอยู่
มือดีขึ้นดีซุปอันคักๆหรือบ่คักพอดีมีตัว
นี่เดี๋ยว
สนุกคุยปัญญังติ
นี่ผักอีตูก็กำลังงาม เดี๋ยวผักอีตูไปอันใส่หนึ่งปลาน้ำตำหัวตะไคร้ใส่แล้วล่ะตำตะไคร้ตำหยังใส่ล่ะ
ไปตู้พี่น้องเอ้ย เตี้ย เอาไปใส่ยังแน่แล้ว
ใส่ตะไคร้ใส่อัน
เอาละเอาละเอาละมีตัว
นั่นล่ะ เอาผักอีตูไปตื้มอีกให้มันหอม
เอ้าแม่มันสินว่าเด็ดยอดดูๆดอกปูอย่าเห็นเป็นดอก
นี่แม่ไปรุ่น
คันเป็นดอกมันสิมักตายว่าซั่น
บักเขียคนละพันนี่พันหนึ่งพี่พันหนึ่งอีกเจ้าคือว่าเอาอันปุ๋ยทางใบมาฉีดให้ข่อยแหน่พี่นุ่น
โอ้กำลังเป็นหน่วย โอ้ โอ้
นี่มันอยากเป็นเพียจักหน่อย
เจ้าบ่ฮู้ดอกว่าข่อยเอาปุ๋ยใส่ทางใดฮู้บ่
นี่มันเป็นเพียจักหน่อยนี่หน่วยดกเด้
โอ้ อันนี้มันเป็นเพียมันบ่เป็นหยังดอกแม่ตัว
เก็บนี่แล้วเก็บซุมือซุมือ
ฮะ โอ้
เก็บซุมือเลยยังได้กินเพียเพียเพียพี่น้องเป็นก้อนเป็นก้อนอ้ยู่แต่ว่าเป็นเพีย
ดกอยู่เว้ยเนาะ โอ เออ
เนี่ย
เพียเพียนี่มันเจ้าเยาว่าเพียเพียแม่เลย โอ้ยบอกพี่น้องเบิ่งว่าเพียเพียพะนะ
พี่ต้น
มันก็เพียคักๆแล้วดิ
ทางมันมีต้นน้อยๆนี่ไหม นี่
โอ้ต้นนี้หน่อยก็เป็นหน่วย เอา
ไป
จะได้มากินหนึ่งปลาดุกใหญ่น้ำไม่ให้ตูเด้อครับ บักพริกบักเพื่อดอกดาวเลี้ยงกำลังขึ้น
อั
โอ้ยบักพริกดอกครับ
นนี้ผักอีตูบ่แม่นอีตูบ้านอีตูไทย ผักอีตูไทยได้พะยนุ่น
กะเพราขาวกะเพราขาวเมีย เอาจะได้มากินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้
โอ้ย กาแฟเลย
<laughs>
ผักก็งามพี่น้อง
ผงต้นผงชูรส
อันนี้ต้นผงชูรสอัน น้องไส้มาปลูกไว้ถามแม่ ว่าถ้าได้เก็บอยู่เก็บกิน
มื้อได้บุกระถินหน่อยสิมา
นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องอัน
อีกโดนอยู่แล้วเนาะ อะไรมีตัว
เป็นยอดงามงามเด็ดยอด
โอ้บอกห่อแล่นพอหน่อยบ่ห่อแล่นนั่นน้องไส้ ลูกไผ่ลูกไส้บ่เอามาซื้อมาให้ปลูกพ่อได้อยู่ได้กินพี่น้อง
ข้อยปิดไปหน่วยหนึ่งแล้วเด้นี่ห้อยขวนมันเนี่ย
โอ้แม่นเลยแม่
พี่น้อง
กกม่วงก็หดน้ำอยู่เรื่อยอยู่แล้วครับบัดว่าเนาะหน้าแล้งเอา
มาผักลงเลยปัญญาอยู่ที่ อ้าว พี่น้อง
ปลาดุกนี่
อันปลาดุกแม่ตัว
พริก เจียวพร้อมนี่สิซุปเจียวพร้อมนี่เจ้านี่
อันหนึ่งปลาดุกอบ
โอบเชียง
บอกเคียงเทศโอบบักพริกพร้อม
มีพริกมีแต่ไข่ติใส่ลงไปแดงใจไว้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่นอันนี้นี่บักพริกนี่ที่ตำแจ่วกับเขียบัดนี้ที่อัน
ผักบุ้ง
เอาผักมาใส่พี่น้อง
ถั่วหมอกกอกเลยพี่น้องเอ้ย
ท่วมก็บ่เป็นหยังมันก็หยอบลงคือเก่า
โอ
ซึ่งก็น้อย
้ <laughs>
<laughs> ซึ่งน้อยพี่น้อง
ดีละซ้ำนี่ละมีตัว
<laughs> หนูก็ขาดเดี๋ยว
หูบ่ใครดีเอาจะได้ก็มากินน้ำกันเด้อครับแซ่บๆ
จังว่าแต่กินน้ำกันเด้อพี่น้อง
กันมื้อนี้
เฮ็ดหยังอีกเหรอพี่รุ่น
เปลี่ยนขายอย่างมันแม่มีตัว
ขาอย่างมันเป็นหยังจังเปลี่ยน
เปลี่ยนขายอย่างมอไซค์ ขามันเหียน อันนี้มันเหมือนสภาพแล้วนี่
อ๋อ
มันก็เลยสิเปลี่ยนใหม่พี่น้องเพราะว่าย่ำอย่างมันจังบ่แข็งแรง
เปลี่ยนน้ำมันเชียงน้ำบ่ล่ะ
ออกไหม เปลี่ยนไทยมันเคียงพร้อม ย่ำเฮาไปย่างเดี๋ยวมันจะนั่นไง
พ่อเฮ็ดได้สมของเจ้าของได้ก็เฮ็ดไปพี่น้อง
ผู้ที่ไทยนี่
บ่ได้ขี่ไปหากบหาเขียด ขึ้นโคกขึ้นเล่าหาลังเทีย
เปลี่ยนไทยมันเคียงขั้นขาวเนี่ยขั้นเขียวเนี่ยพ่อนี่ บ่นี่
แต่ขี่มันบ่เปลี่ยนน้ำมันเชียงน้ำมันเชียงมันเคยหมดแห้งจักเที่ยบ่นี่พี่รุ่น
บ่เลี้ยว
ติแต่ว่าคนก็เปลี่ยนก่อนแม่นบ่คันแห้งนี่เคียงมันนั่นห่างเลยบ่
แม่น 5-6 เดือนเปลี่ยน6 เดือนเปลี่ยนทีหนึ่งปีหนึ่งเปลี่ยน2เที่ยนี่ละ
อ๋อปีหนึ่งเปลี่ยนสองเที่ย
แม่นเบิ่ก็บ่ได้ใครได้ขี่ไกลปานใดก็ขี่แต่เอารอเฮานี่แหละ ไฟดังไฟใส่หม้อบ่เลยแม่นตัว
กำลังดังอยู่อ่ะเดี๋ยวข่อยตำแจ่วกันเด้อคั่น
ไปเจ้าไว้ไป
พี่น้องนี่ตู่พามาตำแจ่ว แจ่วบักพริกแดง คันหนึ่งปลาพยรุ่นค่า อันซ่อมรถมอไซค์อยู่ในตู้พาพี่น้องมาตำแจ่วถ่า แจ่วบักพริกแดง อันนึ่งปลาบ่มีแจ่วมันก็บ่แซ่บพี่น้อง บัดนั้นก็สิพาตำบักถั่วนำบักถั่ว4-5หน่วย บ่หลายหน่วยดอก จังเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อจังมากินนำกันเด้อ เป็นไรวัยรุ่น
เรียบร้อยแล้วมีตัว
สองคันเลย
สองขั้นเปลี่ยนแล้วน้ำมันเคียงพี่น้องเอ้ย
เราเป็นสังสะอยู่พี่น้อง
มา แม่นอยู่
โอ้ยอย่าแปดมือข่อย
โอ้ยพอเดียวฟ้าจุกพี่ดอกผมจะไปใบมือคนหนึ่ง
คันที่สามบ่เปลี่ยนให้บ่
เฮ้ย
นี่เดี๋ยว
โอ้พอดีเอาน้ำมันเก่าแล้วกัน
<laughs>
เอาว่ากันเก่าสองขั้นน่ะ
เปลี่ยนน้ำมันเคียง
ที่ได้คันเดียว
พร้อมกันเมตู้ที่เขียนใส่ปฏิทินไว้อยู่ดอกพี่น้อง
โอ้
วางได้
กันเริ่ม
ว่าเปลี่ยนวันที่เท่าใดเดือนเท่าใดจังซี้
เปลี่ยนแล้วนะวางตี
จัง
ว่าดีว่าบอกมัน
อัน
เปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนให้แล้วนะวันจี
สวัสดีครับ
โม่แม่วันศิลเตรียมตัวมาสิไปหาปลาไหลพี่น้อง
ดีจ้า มาส่วนปู
มีตัวไปนำจิ
ไป
ไปนำกันนั่นล่ะ
โอเคเอามา
กิน
ไป
สิไปซอย
ข้าวก่อน
น้ำกันเหมิด
แท้
กินข้าวก่อน แม่น้องไอ้ก็มาแต่ว่าแม่น้องไผ่อั่น บ่ทันออกมาจ้ะ
ว่าผู้นี้กินก็แล้วเนี่ยที่
ดีจ้าแม่น้องไออีสานบ้านดงน้อยจ้า
เอากินรู้แต่เดียว
เอาละ
น้องแม็ก สวัสดีครับ
อันเตรียมตัวที่ออกมาชวนกันไปหาปลาไหลพี่น้อง
เมตู่จำขอพระพี่น้อง จำให้เจ้าให้เจ้าหน้า
ทีมงานเตรียมตัว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน
สิไปหาปลาไหล
นึ่งปลาดุกไง
มามามาพี่น้องมา
ตำหมกทั่ว มาเด้อหมูนั่นกินข้าวเด้อแม่วันเสียน มาเด้อแม่น้อยกินข้าววันนี้
อันนี้ตัวข้าเห็นนั่นเห็นนี่ก็ไปรุ่นมันได้สวยหมู่ทีมงานได้กินก่อน
<laughs>
<laughs> มาเด้อพี่น้อง
ข้าเปลี่ยนไทยมันเคียงรถอยู่ สูบน้ำสูบนั่นใส่
ข้าเวียก ข้าเวียกมา
ถังใส่นั่นแน่นี่แน่เนาะพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกัน มามาพี่น้องมากินข้าว
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกัน ข้าเห็นนั่นเห็นนี่ก็สวยก็เลย
มาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสมองสวรรค์ละ โอ้บกม่วงคนน้อยซอยเดิม ฝากไม่ พอดองกิน ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้องพ่อน้อย เป็นน้อยๆเบาจอม มากินข้าวตั้งแม่ปังล่ะทีมงานแอดมินกะทินหน่อยมื้อนั้นล่ะกินข้าวน้ำพอ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องแฟนคลับสุหม่องสุบ่อนนั่นล่ะมื้อนี้กินข้าวสองคนทีมงานกินแล้ว
มื้อหนึงเตรียมตาที่
ไป
ส่วนไปอัน หาอัน แท่งปลาไหลมานะเดี๋ยวไปรุ่นกินข้าวก่อนซั่นดอก
โอ้แจ่วสุดยอดบ่เป็นรุ่น
ยามมื้อคืนลมหนาววิววิวอยู่คือ เดือน11 12นี่แม่พี่น้อง
แม่เจี๊ยบว่าฉันกินบักม่วงโอ้ยเราอยากไหลมาเด้อแม่เจี๊ยบ
เด้อ
เราอยาก เหมือนเรากินบักม่วงกะร่อนอยู่ต้นมันแหมไปรุ่น
ต้นของบ่ปุ๋ย
แม่ง ต่างประเทศเพิ่นสิหิวแล้วมันบ่มีต้นเด้เนาะจะว่าบ่
ข้อยก็บ่แน่ใจเด้ว่าหั่น เสียง
น้ำบกพอดีเลยไปรุ่น
หือ
อาจจะไปเงี้ยงจอม ใจน้ำมันเชียง
ว่าหั่นน่ะ
อันมาหมอ บก น้ำบกพอดีบ่ใหม่หรอก
หอมหอม
แม่น ก็หอมๆ
สัวก็เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย
ผักบุ้งก็อยู่สวนเฮานั่นล่ะพี่น้อง ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่รุ่น
บักเขียงนี่ดกคักเถอะเนาะ
งาม ที่หาต้นได้กินบ่หมด
โอ้บ่ว่าเด้ มันดกดีอยู่ ทีมงานโสก็เลี้ยงงัวเพิ่น งัวกำลังขึ้น
มีตำไปทั่วข้าง ผักบุ้งเปื่อยพอดี ต้นปลา ต้นปลาดุก
แฟนคลับบางหม่องบอนเพิ่นก็โอ้อยากกินข้าวกับนึ่งปลา ดุกไงเด้เอาโดยว่าเด้เนาะ เฒ่าเมียพรอยู่หยังก็อยู่ กรุงวอชิงตันติกรุงวอชิงตันดีซีมาเด้อเฒ่าแม่พรกินข้าวนำลูกนำหลาน นึ่งปลาดุกใหญ่เด้มื้อนี้โอ้ยจุดพี่กินหยังก็บ่แซ่บยังรู้เด้อบ่คืออาหารบ้านเฮานั่นล่ะว่า
ว่ามันเล่าได้75 ปีแล้วจ้ะ
นั่น เราคือฮอดเราว่าจังได๋ก็ต้องมาให้ได้พุ่นนะ เราบอก บิดโควิดนี่ละ เพิ่นว่า
ยังมาเด้อเฒ่าแม่เด้อ
หลายหม่องหลายบ่อนละมีตู้
โอ้ย
นี่เดี๋ยวปลาดุกไข่บ่นี่บ่ ปลาดุกเถิก ฮะ
ข่อยจำแจ่ว
<laughs> ลมวิววิว ผักบุ้งเจ้าถ้าเป็นผักบุ้งอันนั้นเหมือนเราได้ปานนี้เนาะ ผักบุ้งยังก็ ผักบุ้งนี่ได้กินได้ตลอดกาลเลยมัน
อันนี้ตำบักถั่วได้ไปเฮ็ด
สกุซี่มึงแซ่บสุด กินน้ำไปก่อนฮะ
นี่เนาะ
เดี๋ยวขอบคุณคุณหลายเด้อ ที่มาเจาะน้ำบาดาลเห็นเอาไม่ตู้
น้ำก็พอได้ใช้ได้ใช้
ได้อาบได้ใส่ น้ำพอได้ใส่อยู่ ลมแห้งๆบ้านเฮามื้อ
เพิ่นมาสิมายามเราอยู่ หลายแต่ว่า
ว่าไอ้เด้อ
ติดโรคโควิดอยู่มาบ่ได้
ฉันบ่ติดโควิดก็สิมาตอนนี้เนาะ
แม่น
ลมแห้งประเด็น11 12พี่น้องเอ้ย โคตรโพโลบึนอยู่ เลิกแฟนคลับว่ามีตู้กินของคำใหญ่ๆนี่พุ่นน่ะ
ทำไงอยู่พี่น้อง
ตำแซ่บแล้วติ
มาเด้อผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมากินนำกันพี่น้อง
คำใหญ่ๆนี่ว่าติ
แม่น มาคุยตำบักถั่วคำใหญ่ๆ
บักเขียวโจก็แซ่บสุดๆนี่
มีแฟนคลับผู้หนึ่งเป็นลูกสาวแล้ว
ว่า
เลา สานแหไว้ท่าพ่อใหญ่รุ่นไปนะ
ห่วย
กับแม่วันศิลป์ผู้ใดผืน
ผมคือสิสั่นแฮเป็น
จั่งแหล้ว
มันบ่เงินถึง มันแฟนเพิ่นบ่
บ่สานเอง สานได้หลายแล้ว
ว่า บอกตรงนี้แต่พอรุ่นสารแฮก็บ่เป็น ลมแห้งพี่น้องเอ้ยลมแห้ง
สิมาฝากพ่อรุ่นกับแม่วันศิลป์มันสิ
ว่า โอ้
ว่าพ่อรุ่นคือพ่อหนูหนูเลยคือ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อที่สานแหไว้ท่า <laughs>
ผู้สร้างก็สร้างเด้พะยรุ่น
เราบ่สั่ง โอ้ปลาดุกปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ย
ยกให้พี่น้องเบิ่งนะ
เมตูเส้น เชียงปรุงเชียงแตงพร้อมใส่ตำหัวหอม ข่าตะไคร้ใส่เนาะ เอาเดี๋ยวขอบคุณแฟนคลับสมองสุบอนนะครับที่ติดตามที่ชมอีสานบ้านน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ผู้บ่คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆผู้บ่สบายก็หายวันหายขึ้นครับ
ช่วงให้เศร้า
แม่นให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงสมองสุบอนครับผู้สุขคนครับคลิปนี้เสาร์นี้วัยรุ่นกับเมตู ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้าบ่สบายก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อผู้บ่สบาย
วัยรุ่นบ่ทันอิ่มเมตูกินบักม่วง
มันตูกินข้าวกับบักม่วงแซ่บ
ม่วงน้ำดอกไม้แซ่บอีหลีเลย
หอมหอมพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง
บ่สิบอกอยู่พี่น้อง วัยรุ่นปวดแขวเลยอั่น กินเร็วบ่ได้คือเมตูเมตูบ่ปวดแขวเรานำเอา
นำเอาข้าวเดียวพี่น้อง ว่าง
มาเด้อผู้อันเฒ่าเมียมากินบักม่วงน้ำดอกไม้กับข้าวนำเมตูเด้อ หมู่ผู้เฒ่าเพิ่นมักว่าติ หวานดีบ่
หวาน ช่วงนี้บักม่วงกำลังหลายพี่น้อง
ทางบ้านพ่อน้อยเพิ่นมีบ่อนหากินเนาะ บ้านเฮาบ่มีหนองทางพี่บ่มีหนองเด้พี่น้อง หนองก็หนองไกลๆพุ่น
แม่ ว่างนี่ได้บ่
ฮ้วย
บ่เป็นหยังดอก
กินกับข้าว
เอาบ่
บ่กินข้าวอยู่ แม่น้องไฟเฮ็ดหยังก่อกวน เฮ็ดหยังเขาเอิ้นเนาะ
เฮ็ดอันข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้ข้าวเหนียวม่วง โอ้ยมื้อนึงแล้วย้อนข้าวเหนียวม่วงแม่น้องไฟ มาเด้อคุณหลายกินบักม่วง ฝุ่นก็เก็บไว้คือเก่าละฝุ่นนั่น ก็บ่นั่น <laughs> ดีบ่ดีเดี๋ยวบ่ดีไปส่งที่เฮา เปิดง่ายบ่โควิดนี่เนาะ
โควิดเปิดถึงสิมาอยู่
แต่ว่า สถานการณ์บ้านเฮาก็ดีขึ้น
เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง ว่ามีรุ่นกินข้าวด่วน
ขอบคุณแฟนคลับซุหม่องซุบ่อนเด้อพี่น้อง